อ่า
ก็นั่นแหละสิ
แต่มันบอกว่ามันอยู่ในบ้านนั้น ในบ้านเจ้านายมันมันก็ไม่ได้อยู่
แล้ว เอ่อผ่านไปสองเดือนแล้ว
ก็ ก็ส่วนของมัน
เกือบเกือบ
อยู่ดี
ได้
เดือนเดียวเกือบสองเดือนละ
ก็เข้าใจว่าเออ
ๆอ่าอ่าประมาณสองเดือนอ่าแล้วไงต่อ
เออ ครับแล้วทีนี้
ก็พูดพูดได้แต่ว่ารถตอนนี้ตอนนี้ความจริงรถมันโอนของไฟแนนซ์ไปแล้วแต่มันผ่อนมาได้ไง
แล้วทีนี้มัน ผมเรียกกลับมาหาผม แล้วทีนี้มันบอกว่า
ผมแยกกลับมาหาผมใครแยกกลับมาหาใครวะ
ครับ เราแยกเราแยกกัน
อ่าแยก
แยกกันแล้วพี่นะ
ก็ก็มันได้ก็ไฟแนนซ์ด้วยไอ้แต่เรื่องรถ
แล้ว ทีนี้มันบอกว่า
หน้าก็ได้ไง เดี๋ยวแน่ลองดูลองคุยกันดู
มันบอกว่ายังไง
ก็ต้องมาดู
มันมันมีใหม่แล้วไงมันถึงบอกว่า
อืม อืม
มึงนี่ไม่รู้เรื่องเลยขนาด ผู้หญิงพูดขนาดนี้แล้วเพราะผมรักมันไง
อ่าอ่า
เออผู้หญิงพูดขนาดนี้มึงยังดื้อยังด้านยังอย่างงู้นอย่างนี้
อ่าอ่า
ไม่ไม่ครับถ้าไปคุยคุยได้อยู่แล้วไงแต่ว่า
อย่าง ผมก็โกรธเลย ผมก็โกรธมึง
ตอนเราไปดู
มึง บอกกูตรงๆว่ามึงมีคนใหม่ถ้ากูถามมึงบอกว่าไม่มี
ไปได้ก็ เจ้าของรถเจ้าของเช่า
อืม
แต่ถ้าลับหลังกูกูจับละได้
ที่ เป็นต้องรายการเป็นแต่งนี่ไปดูมาดู
มึงสร้างเคสใหม่ สร้างอะไรใหม่มึงมึงก็ คือผมคือผมไล่ทำไง
อืม
ผมค้นเห็น
อืม
เออมึงโกหกกูไม่รู้กี่ทีแล้วโทรศัพท์เครื่องนี้ด้วยมึงบอกว่ามึงไม่ได้ซื้อ
เออ
มึงบอกว่าไม่ได้ มึงบอกว่ามึงไม่ได้ซื้อใหม่
อืม
เรามันซื้อใหม่ก็ให้เฮียเขาซื้อใหม่มั้งให้เจ้านายมันซื้อใหม่มั้งมัน
ไลน์ไม่ไม่แต่
อืม
มันบอกว่าไม่ได้ซื้อ
ถ้าเป็นไลน์เออมันมันพูด
แล้วทองทองก็ขายละ
ใช่เหรอ
รู้เรื่อง ตังตรงตัง
แล้วสรุปแฟนใหม่คือใคร
นะ
เอาไว้ไหนแล้วเพื่อน
แฟนใหม่คือใครหรือแฟนเก่า
แฟนใหม่ผมแฟนแฟนใหม่ อาจจะเป็นแฟนเก่าก็ว่าอีกคนก็ไม่รู้นะผมไม่แน่ใจนะครับนะยังไม่
เดี๋ยวมอบมอบให้ร้อยเวรไปเลย
อ่า
ได้ถามคา
อ่า
ทำ
คาข้างคาตานะครับนะ แล้วมันบอก
เออใส่ของกลางไว้ด้วยก็ได้พี่เอารถยนต์ใส่ไปอย่างเดียวก่อน
แล้ว ที่ที่ปวดที่สุดแค่นี้คือ
เอารถยนต์ใส่ไปอย่างเดียวก่อนก็ได้ของกลาง
ผมโทรไปผมโทรไปหามัน
ของกลางในคดี ครับ
มันบอกว่า
ไม่ต้องทำบันทึกยึดต่างหาก
มันบอกว่ามันอยู่ที่ห้องมันมันนอนแล้วมันบอกว่ามันอยู่ที่ห้องเจ้านายแต่ผมบอกว่าวิดีโอคอลแล้วไหนบอกว่าห้องเจ้านายขอดูหน่อยดิมันไม่ยอมเปิดวิดีโอ
อืม
มันบอกว่าห้องส่วนตัว จับไลฟ์ไม่ไลฟ์สดก็เรื่องของกูมันบอกงี้
อืม
มึงอย่าทำอย่างนี้นะกูอุตส่าห์รักมึง
เอาของไม่เอา
อืม
คนรักพี่กูยังยอมอีกเดือนอีกเดือนกว่าๆเราจะมาหากันผมก็ยอมนะ
อืม
ครับผมก็ยอม มันทีแรกมันบอกว่าห้าเดือนจะไปหามาหาก็กลับไปผมก็ไม่รู้
อืม นั่นมันต้องบอกว่าห้าเดือน
เออ
นานไปว่า
สวัสดิ์
เออนานสิ
ไอ้โยศักดิ์อยู่ใช่ไหมพี่
ผมผมเป็นผู้ชายใช่ไหมมันเป็นผู้หญิงผมเสียหาย
บอกบอกแกถือไอ้นี่มาให้ไว้ อืม
เออ
เออแล้วมันท้าผมที่นี่มันท้าผม
เรื่องที่เท่าไหร่
สี่
ท้าว่ามันท้าว่า
มันท้าว่ามึงจะมาฆ่ากูก็มาเลยเชิญมาเลยมาหน้าบ้านนี้เลยถ้ามึงแน่จริง ก็ไปครับ ไปจริงแต่ผมไม่ได้ไปวันที่มันเรียก ผมผมคือผม
ไอ้สัตว์กี่โมงโมงเนี่ย
ต้องไปที่มันไม่รู้ตัว
ฮะ
แต่วันนั้นผมไม่ได้
เอ่อ
แล้ว
ไม่ได้ตั้งใจไปแทงมันครับ
ประมาณ
แต่ผมรีบไป
อ้าวไม่ได้ตั้งใจมึงวิ่งไล่ลากกระชากเอา
บ่ายสาม บ่ายสามก็ได้
มันมัน มันล้วนหนีผมผมอยากคุยกับมัน
ใช่เห็น
ใช่ในบ้านใช่ไหมใช่แล้วมีดผมอยู่นี่แต่ผมให้มันดูแต่แต่แต่ผมไม่ได้
อ่า
อยู่นะ
ผมไม่ได้เอาออกมันนั่นแหละเป็นคนเอาออก
ไม่นะ
แล้วอยู่ดีๆ
ห้องห้องห้องพักไม่มีเลขที่
อ่าพอ พอแทงแล้วพอฆ่าแล้วไปไหนต่อ
ผมไม่ ไปไหนต่อแล้ว
ตำบลเปียงหลวง
อ่า
ผมไปเปียงหลวงครับ
โมโม
เปียงหลวงเลยเหรอ
ไปเปียงใช่
หมู่อะไรไม่รู้นะ
ไม่ได้ไปไหนเลย
เปียงหลวง เปียงหลวงวันนั้นเลย
บ้านดอยอ่ะเนี่ย
แล้วแล้วเสื้อผ้าที่เราใส่วันนั้น
เออบ้านดอย
อยู่อยู่ในห้อง
น่ะอยู่ไหน อยู่ห้องห้องที่ไหน
ห้องสารภีครับ
เราพักที่ไหนสารภีเลยใช่ไหม
ใช่
อ่า แล้วก็ได้ไปหาพี่ชายน้องสาวไหม
ไม่ได้ไปหาใครแต่ไปหาร้านไปเอาเงินพันหนึ่ง
ไม่ไปหา อ้าว
ร้านผม ร้านผม
ร้านที่เราไปเป็นลูกจ้างเขาเขายังให้ตังค์พันหนึ่งใช่ไหม
ใช่
บอกเขาไม่ได้บอกอะไรเลยอะไรเลย
เขายังไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อ ก็ไปเวียงแหงเลย
ครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็ไป
ก็โอเคก็ เดี๋ยวเดี๋ยวจากนี้เนี่ย ก็ไปเอาพาไปเอาเสื้อผ้า
ผูกนะครับผูกก่อนผมตอน
หนึ่งเสื้อผ้าสอง ไม่ใช่เดี๋ยวก็ได้เอาไปพรุ่งนี้ก็ได้เสื้อผ้าสอง
มี
นะมีดนะ
มีมีแต่เจ
เออ
แต่ผม
มอไซค์ได้มายัง
ได้แล้วครับ
มอไซค์บอกว่าไม่ไม่ไม่ซีเรียสเอาแค่นี้เอาเอาแค่มันประกอบกล้องแค่นั้น
ครับ
เราไม่ซีเรียส
ครับ
แต่เราเราสารภาพชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
โอเค
โอเคจบแล้วเนาะ